มาจ้าเพื่อนๆจ๋าพามาเด็ดฝรั่ง สองมือสิโอ้ยฉีกแล้วข้างล่างอะ ฉีกถุงออกมาเลย เออ อัน ปลูกประมาณแปดเดือนเพื่อนๆยังเป็นลูกหลายขนาดหมอก็ได้เบิ่ง สุกแล้วบ่เดี๋ยวเบิ่งดูสุกบ่โอเคบ่
มา
อืม
ได้
อะ
กินได้
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นเพิ่น
ไม่ใหญ่
ต้นบ่ได้ใหญ่เด้เนี่ย ต้นนิดเดียวเอง ผักสุดแต่ยังเป็นหน่วยขนาดเลย เนี่ยเอาลูกเนี่ย เหลืองแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะ
อืม แกะออกมาเลยก็ได้ แกะออกมาเลยแล้วก็เอาถุงออกมาด้วย ดูพริก ดู ต้นนิดเดียวได้เพื่อนๆจ้ะนี่ โอ้ลูกนี่ก็น่าจะใส่ได้แล้วล่ะ
อันไหนยังไม่แก่เอาไว้มันก่อน
ต้นนิดเดียวนี่นี่เอาลูกนี่นำนี่
อืม
ลูกข้างล่างนี่ พามาเก็บฝรั่งไปกิน ต้นเพิ่นก็น้อยเดียวเพิ่นก็ยังเป็นลูกเพื่อนๆจ้ะ หาจะปลูกประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นหน่วยเนาะเบิ่งต้นเพิ่น ต้นเพิ่นซ้ำนี่แหละ ปลูกคู่กันกับต้นบักพริก ปลูกฝรั่งเสร็จแล้วก็ปลูกบักพริกใส่ ดูลูกมันสิมันเหลืองไหมถ้ายังไม่เหลืองก็ยังก่อน
ยังไม่
เออเอาเอาถุงออกเลยเดี๋ยวจะเน่าเอาถุงออกเลยเออ เอาถุงออกเลย
ยัง ยังยังยังไม่เหลือ
ลูกนี้สุกกว่าเปล่าวะเนี่ย
เนี่ย
อืมดูดิ
พอ พอกันนะมันเขียวเนี่ย
เออเอาไว้ก่อนก็ได้ลูกนั่นล่ะลูกนั่นล่ะเพาะดูดิเนี่ย ดูสีมาดิฉีกถุงเลยก็ได้ฉีกถุงดูก็ได้ อืมเป็นไง
เนี่ย
เออ
มันเขียวจะไว้ก่อน
อืม แกะถุงออกเลยไหมล่ะ แกะถุงออกเลยก็ได้ เบาๆเดี๋ยวหักกิ่งยิ่งนิดเดียวเอง พาเพื่อนๆไปเบิ่งมะกอ มะกอเพื่อนๆเอ้ยมาเบิ่งซอย เป็นแก้วกลางดงอันนี้ฮะ ยายน้อยซื้อมาต้นหนึ่งอ่าต้นละต้นยี่สิบห้าบาท ต้นยี่สิบห้าบาทต้นน้อยๆนี่แหละเอามาปลูก เอามาปลูกเสร็จก็เอาไว้สามอันสามกิ่งเอาไว้สามง่า อัน หน้าฝนบ่ฮู้ว่าสิรอดบ่ยายน้อยก็พูนดินขึ้นมา
ปล่อยไว้เนี่ย
ยานน้ำท่วมมันเนาะ บ่ฮู้ว่าสิรอดอยู่บ่ นี่จ้ะ อันนั้นหันแขกดำ แขกดำหรือว่าดำเนินน่ะนะคะเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆเบิ่งต้นนั้น ให้เพื่อนๆเบิ่งต้นฝรั่ง ต้นซ้ำนี่แหละเบิ่ง ต้นน้อยๆนี่หักยักเป็นหน่วยเนาะ หมอก็ยักเป็นหน่วยขนาดเลยหมอก็ได้ ฮะนี่ค่ะต้นนี้ก็ได้ เบิ่งบักพริกค่ะให้เพื่อนๆเบิ่งบักพริก ดกแท้ดกว่าบักพริก นี่จ้ะ บักพริก อันนี้เป็นแขกดำ เป็นแขกดำหรือว่าดำเนินเนี่ย ผู้ใดเด็ดเอาหน่วยน้อยมันออก หน่วยบ่งาม นี่ค่ะให้เพื่อนๆเบิ่ง ให้เพื่อนๆเบิ่งฝรั่ง ต้นบ่ใหญ่ได้ต้นนิดเดียวนี่เห็นบ่ ต้นน้อยคัก ที่บ้านยายน้อยก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีบ่หลายดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปลูกต้นไม้ใบหญ้าไว้กิน ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงต้นนี้หันได้กินอัน ได้กินหน่วยมันอันสองหน่วยละ มันเป็นงวดก่อนหันยายน้อยเอาไว้ปล่อยมันไว้หักทิ่มแล้วมันก็ขึ้นหักทิ่มแล้วมันก็ออกลูกอีก ก็เลยเออปล่อยมันไว้ลองเบิ่งดูว่าซั่น มันเป็นไอ้โซกอนันต์เด้อเพื่อนๆเด้อ มันเป็นมะม่วงโซกอนันต์จากมะม่วงสามฤดู นี่ค่ะรอบนี้ขึ้นอีกแล้วเนี่ย หน่วยเพิ่น ลูกเพิ่น ยักเป็นแห้งหลาย ยักเป็นแห้งหลายก็เลยปล่อยมันเลย ยายน้อยขุดคลองไส้ไก่ มันสิมีต้นละมุดเนาะต้นละมุด ต้นละมุดสองต้นต้นพุทราสองต้นต้นลำไยสองต้น ต้นมะขามหวานสองต้น ต้นเงาะสามต้นต้นทุเรียนสองต้น ที่แรกหันต้นทุเรียนหันสามทีนี้ตายไปต้นหนึ่งเหลือสอง ต้นลิ้นจี่สองต้น แก้วขมิ้นสองต้นเพื่อนๆค่ะ อันนี้หญ้าอันนี้ค่ะ หญ้าหวานอิสราเอล เขาปลูกไว้ให้ควายเขาเนาะ มีควายอยู่สี่ตัว สออ่าสี่ตัวแม่ลูกแล้วก็ สี่ตัวแม่ลูกแล้วก็อันนั้น ก็อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง นี่จ้ะ หญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็เนเปีย เนเปีย ต้นข่าเพื่อนๆค่ะ ยายน้อยปลูกประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนได้ นี่ถอนกินตลอดเลย มื้อเช้ายายน้อยก็ถอน หน่อมัน หน่อมันค่ะ มื้อเช้ายายน้อยก็ถอนไปใส่แกงหน่อไม้ ถอนตลอด หน่อไม้เฮา หน่อไม้เฮาเพื่อนๆ ปลูกประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่เบิ่งออกหน่อ เนี่ยอันนี้ลำไม้ลำไม้อันนี้ก็ลำไม้ลำไม้หน่อออกใหม่อีก อันนี้เป็นข้างบักบวบเด้อเพื่อนๆเด้อย่างเข้ามาในสวนครบเบิดทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นบักพร้าวกะทิจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เป็นบักพร้าวกะทิยายน้อยซื้อมาต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบ ลองปลูกลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้ผลบ่ เป็นบักพร้าวกะทิค่ะ ปลูกได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ อันนี้บ่อกบเฮาจ้านี่ค่ะ บ่อกบ เลี้ยงไว้กินเลี้ยงบ่หลายค่ะยายน้อยเลี้ยงหลายอยู่ ที่แรกหันเลี้ยงหลายอยู่ทีนี้หันขายออกไปสิบโล ยายน้อยขายออกไปสิบโลเอาไว้หลายก็ เอาไว้หลายก็ บ่กล้าฆ่ามัน <laughs> เวลาอยากกินก็บ่กล้าฆ่ามันเนาะยายน้อยก็ขายออกไปก็เอาไว้แค่เป็นพ่อแม่พันธุ์ ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ไว้กินเล็กๆน้อยๆก็เหลืออยู่หลายอยู่ได้ประมาณสักสามสิบตัวเลยแหละเพื่อนค่ะนี่ลบอยู่ใต้โฟม ลบอยู่ใต้โฟม นี่ค่ะก่อนเอาไม้ค่ะ ปลูกไว้ อันนี้เป็นไผ่อันนั้นเด้อเพื่อนๆเด้อ เป็นไผ่เอ่อไผ่เลี้ยงน้องค่ะนะ ของห้องไผ่เลี้ยงน้องไผ่ไผ่สดิ้งบ่ ของห้องไผ่สดิ้งไผ่เลี้ยงน้อง นี่จะน้องเพิ่น ข้างบักบวบยายน้อยปลูกใส่หัวเลย ต้นมะกอกค่ะ กอสามต้น ของใส่ไก่ยายน้อย ฝนตกน้ำขังจักเสียนแนวใด มืดมาอีกแล้วพุ่น มืดมาอีกแล้วอันนี้ต้นลิ้นจี่ค่ะต้นลิ้นจี่สองต้น ต้นลิ้นจี่สองต้น ต้นทุเรียน ต้นข่าต้นข่าแล้วก็ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนสองต้น จักสิรอดบ่บ่รอดก็บ่ฮู้คือกัน ของใส่ไก่ ของใส่ไก่น้ำน้ำใสแจ๋วเลย ที่ก็มีบ่หลายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะมีอยู่แค่นี้แหละ ยายน้อยเพิ่งมาอยู่บ้านกับบ่ดุนเนาะเจ็ดเดือนแปดเดือน เจ็ดเดือนแปดเดือนบ่ทันได้ปีเถอะ อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น ป่าข้าวโพดเฮา ปลูกข้าวโพดไว้หน่อยหนึ่ง ใกล้สิได้อันนั้นละ ใกล้สิได้นึ่งละ แค่นี้เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ยายน้อยพามาเที่ยวบ้านเด้อ นี่ค่ะโซนหลังบ้าน โซนหลังบ้านเฮา